โอเคครับ ใกล้จะได้เวลาออกแล้วนะครับของขบวนรถเร็วที่172นะครับต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับ โดยใช้ GEA 4547 ทำขบวน เป็นระบบลมอัดล้วนนะครับวันนี้ก็เป็น วันอาทิตย์ที่ 25 กันยายน ปีพ.ศ. 2565 นะครับเรามาอยู่กันที่ สถานีรถไฟสุไหงโกลกกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับแอดมินก็จะพามา อย่างที่สถานีรถไฟสุไหงโกลกนะครับ ตามที่ต้นคลิปผมได้บอกไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับว่า เราจะมาต้อนรับน้องใหม่นะครับโดย เป็นขบวนรถเร็ว172นะครับ สุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับ โดยวันนี้ครับมีบพหนะครับ เดี๋ยวพาไปได้เวลาออกแล้วครับ ของขบวนรถเร็ว172นะครับต้นทางจากสถานี สุไหงโกลก ไปยังปลายทางกรุงเทพนะครับ โดยมีพี่พขรนะครับของขบวนรถเร็ว171นะครับ เอ้ยโอ้ยติดปากรถเร็ว171อีกละ172นะครับ ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับ โดยวันนี้พ่วงบชส309มาด้วยนะครับ เดินทางกับขบวนนี้เหรอครับ
ครับผม
เดินทางปลอดภัยนะครับ วันนี้นะครับ โดยมีบนท1047นะครับ ไม่รู้ว่าอีกกี่นาทีนะครับขบวนรถโดยรถทุยติดปากรถธรรมดาอีกขออภัย นะครับขบวนรถเร็ว172นะครับสุไหงโกลก ปลายทางกรุงเทพนะครับ โดยผู้โดยสารนะครับทยอยขึ้นนะครับวันนี้มีบชสนะครับ209แล้วก็บนท1047นะครับ แล้วก็บนทป104นะครับ โดยคันนี้นะครับจะออกจากสถานีสุไหงโกลกเวลา 12 นาฬิกานะครับ 5 นาทีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้วันนี้ผู้โดยสารค่อนข้างหนาแน่นนะครับรถนอนปรับอากาศชั้นที่ 2 นะครับบนทป ไม่ทราบหมายเลขได้เวลาออกแล้วนะครับของขบวนรถเร็วที่ 172 นะครับ ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับผม โดยใช้ GEA 4547 ครับผมแล้วก็วันนี้มีพ่วง
จากขบวนรถได้ รถที่เข้าจากสถานีสุไหงโกลกนะคะรถนำส่งผู้โดยสาร
มีพ่วงบชส109นะครับแล้วก็บนทปขอโทษบนท1047นะครับรถนอน ชั้นที่2นะครับบนทป1104นะครับบนทป1050นะครับบนท1063นะครับรถนอนชั้นที่2นะครับฉบับพัดลมบนท1013โอ้วันนี้รถนอน ชั้น2พ่วงมา3ตู้นะครับผม โดยมีบนท นะครับ คันหน้า นะครับแล้วก็มีบนท คันหลัง2ตู้นะครับ มีผู้โดยสารกำลัง ขึ้นนะครับ รถ ออกแล้วนะครับ โอ้วันนี้ พ่วงบนทมาเยอะ ทั้งหมด3ตู้ด้วยเช่นกันนะครับบชท82นะครับสุไหงโกลกกรุงเทพครับบชส1090บชส1286บชส1145และปิดท้ายครับบชส1014ครับผม ไปแล้วครับขบวนรถเร็วที่172นะครับ ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับโดยใช้รถจักร GEA 4547 ทำขบวนครับผม ก็วันนี้แอดมินพามาถึงที่สถานีรถไฟสุไหงโกลกเลยนะครับ มาต้อนรับน้องใหม่นะครับขบวนรถเร็วที่171นะครับ ผมคงหวังว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับนะ ที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด แชร์กด ไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีก หรือขบวนอะไรอีกนะครับ ก็ คอมเมนต์มาบอกใต้ล่างช่อง YouTube ผมได้เลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปละนะครับ โดยข้างชานชาลาที่2นะครับ เป็นขบวนรถสินค้าที่ 986 นะครับ ที่จะออกหลังขบวนรถ ด่วนที่ 38 นะครับ ไปแล้วครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ใครอยากให้ผมทำคลิปขบวนอะไรอีก หรือหัวรถจักรคันไหนอีกนะครับ ต้นทางและขบวนไหนอีกนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอก ใต้ล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ